สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ มาพบกับช่อง วันชัยการเกษตรครับวันนี้มาดู จอนเดียร์ ประมาณ10 ปีแล้วกันนี่ ประมาณ13 ปี เป็นรุ่นเก่า ไถหางสาม ดินเหนียวปนลูกรังอ่ะ ผมก็มาจากปันนา ก็เลยแวะมาถ่ายรถพ่อผมเองแหละ ดินก็ค่อนข้างเหนียว เหนียวจัดเลยแหละนี่ เป็นรุ่น จอนเดียร์ 5615K 86แรงม้า ไถนิ่มๆเลย มาดูกันต่อครับ ไถเกียร์ B2 ไถนิ่มๆเลย เครื่องประมาณพัน เครื่องประมาณ1,300 1,400น่าจะไม่เกิน1,300อ่ะ ไถไม่ค่อยเข่าก็เพราะว่าตอนกู้ แข่งฝน ดินมันแน่น ไถไม่เข่าต้องถอยเกาะ ดินแถวนี้ไถยาก เป็นดินเหนียว ไถแห้งก็ไม่เข้า ไถเปียกๆก็ติดผ่าน นี่ก็มันมาดก็พอดีอยู่ นิ่มๆไปเลย รถใหญ่ยังขนาดนี้ถ้ารถเล็กนี่ไม่ต้องพูดถึง คูดๆเลยแหละ คันนี้ ตั้งแต่ออกมานี่ซีลล้อซีลอะไรยังไม่เคยเปลี่ยนเลย ออกตั้งแต่ผมอายุ12ตอนนี้ผมอายุ27แล้ว10 กว่าปี